Good morning, everyone. Welcome to English class again. I'm happy to see you today นะคะ ยินดีต้อนรับสู่คลาสภาษาอังกฤษของ Kru Rath อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ Kru Rath ก็จะมาสอนเด็กๆ read the story ก็คือจะมีเรื่องราวต่างๆ ที่เรา going to the farm เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีเด็กๆไปเที่ยวฟาร์มแห่งหนึ่งนะคะ เป็นคุณป้าของวินัย คุณป้าจะพาเด็กๆไปเที่ยวฟาร์มนะคะ เรามาดูว่าในฟาร์มของคุณป้าเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือเลยลูกนะคะที่หน้า 59 นะคะ Open your book page 59 นะคะ เปิดหนังสือหน้า 59 ไปพร้อมกับ Kru Rath เลยนะคะ Look at the picture ดูในรูปภาพเลยนะคะ ว่ามีอะไรในรูปภาพบ้างเด็กๆดูสิคะ Look at the farm ดูฟาร์มแห่งนี้นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ The children เด็กๆอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีคุณป้า คนไหนคือคุณป้าคะ คุณป้าคือคนนี้นะคะ จริงๆแล้วคำว่า aunt เนี่ยไม่ได้แปลว่าป้าอย่างเดียว ยังแปลว่าคุณน้า คุณอานะคะ ที่เป็นผู้หญิงด้วย แค่นั้นเนี่ย อาจจะไม่ใช่ป้าก็ได้นะ เพราะว่าดูเหมือนจะยังเด็กอยู่เลย อาจจะเป็นคุณน้านะคะ เป็นคุณน้าของวินัย เราจะมาดูว่า the story เรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้เรามาฝึกอ่านแล้วเด็กๆต้องกลับไปอ่านให้ได้นะ พอเปิดมาเจอกันนะคะ เราจะใช้บทนี้เป็นบทสอบอ่านครั้งที่ 2 ของภาคเรียนนี้นะคะโอเค read the story เดี๋ยวเรามาอ่านเรื่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ชี้ตามไปด้วยนะคะ Hello children, welcome to my farm. There are many animals here. Cow, ducks, hens, horses, sheep, geese, and pig. วรรคแรกบอกว่าไงคะ สวัสดีเด็กๆ Welcome to my farm ยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มของฉันเอง There are many animals here. มีสัตว์ต่างๆมากมายอยู่ที่นี่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น cow ก็คือวัวใช่ไหมคะ ducks เป็ด hens แม่ไก่ horses มีม้านะคะ sheep แกะ geese ห่าน and pig ก็คือหมูนะคะ เรามาดูว่าเนื้อความจะเป็นยังไงต่อนะคะลูก Look at the animals. Duck and geese are swimming in the pond. Hen are looking for worm. Cows are chewing grass. Horses are galloping in the field. Sheep are eating grass on the hill and goats are climbing to the rock. วรรคนี้บอกว่าไงคะลูกบอกว่า Look at the animal ดูที่พวกสัตว์พวกนี้สิ Duck and geese เป็ดและห่านกำลัง are swimming ทำอะไรคะลูก swimming ว่ายน้ำ in the pond อยู่ที่ไหน อยู่ในบ่อหรือว่าอยู่ในสระน้ำนั่นเองนะคะ Hens แม่ไก่กำลัง are looking for worm กำลังมองหาหนอนอยู่ ครั้งที่แล้วที่ Kru Rath ให้การบ้านไปบอกว่า what do the chicken eat พวกไก่พวกนี้รับประทานอะไรบ้าง Kru Rath ให้ไปมีคำตอบเป็นอะไรคะ เป็น grain เป็น whole wheat หรือว่า เป็น wheat นะคะ ทีนี้เราเพิ่ม worm เข้าไปได้นะ เพราะว่า ไก่ถ้าหากินเองเนี่ย ก็จะหากินหนอนนะคะลูกบอกว่า cow are chewing grass พวกแม่วัวกำลัง chewing grass ก็คือกำลังเคี้ยวหญ้าอยู่คำว่า chewing ก็คือเคี้ยวนะคะ เป็นการเคี้ยวนะคะ Horses are galloping galloping คือการ วิ่งหรือว่าการควบนะคะ บอกว่าม้าเนี่ยกำลังวิ่งควบอยู่ใน the field คือในทุ่งนะคะ จะสังเกตว่าจะมีม้า2ตัวใช่ไหมที่กำลังวิ่งอยู่บนท้องทุ่งตรงนั้นใช่ไหมคะลูก เสร็จแล้วบอกว่า sheep sheep ก็เราก็ไปดูที่ภาพแกะ แกะกำลังทำอะไร eating grass eating grass ก็คือกำลังกินหญ้าอยู่เลยนะคะ on the hill hill ก็คือเป็นเนินเขาเล็กๆนะคะ and goat ไหน goat อยู่ไหน หา goat เจอไหมคะลูก goat จะอยู่ด้านหลัง เขาบอกว่า goat ทำไม climbing the rock กำลังปีนก้อนหินอยู่เลยนะคะ Read the story เรื่องนี้นะคะ ข้อสังเกตก็คือให้เด็กๆ look at the picture ดูรูปภาพก่อน แล้วเราก็มาอ่านประโยคไปพร้อมๆกัน ครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวอ่านตาม Kru Rath อีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะคะ Read the story again. Okay, let's go. Hello, children. Welcome to my farm. There are many animals here. Cows, ducks, hens, horses, sheep, geese, and pigs. Look at the animals. Duck and geese are swimming in the pond. Hens are looking for worms. Cows are chewing grass. Horses are galloping in the field. Sheep are eating grass on the hill. And goats are climbing on the rock. อย่าลืมฝึกอ่านหน้านี้นะคะ วันนี้ Kru Rath มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ วันนี้ไม่มีการบ้าน เพราะว่าการบ้านของเราคือการอ่านหน้าที่ 59 นั่นเองนะคะ เปิดมาที่หน้า 60 เลย Open your book page 60 นะคะ วันนี้มีเพลงที่บอกว่า Mary had a little lamb เคยได้ยินเพลงนี้ไหมคะ เพลงนี้นะคะบอกว่า Mary ก็คือเด็กคนนี้ had a little lamb ก็คือมี lamb คือตัวอะไรคะลูก เป็น baby ของอะไร เป็น baby ของ sheep นะคะ ก็คือลูกแกะนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านก่อนแล้วเราค่อยมาร้องด้วยกันนะคะ เด็กๆต้องอ่านให้ได้ก่อนนะ เริ่มแรกเลยนะคะ เพลงนี้ข้างบนเลยนะคะลูก Mary had a little lamb แล้วก็มาดูในเนื้อความเลยนะคะ Look at the picture ดูรูปภาพนะ ว่า Mary กับ Little Lamb เนี่ยทำอะไรกันบ้างนะคะ โอเค Mary had a little lamb. Little lamb, little lamb. Mary had a little lamb. Its fleece was white as snow. Everywhere that Mary went, Mary went, Mary went. Everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. โอเค อันนี้ก็บอกว่า เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่ามันแปลว่าอะไร ลองใส่ทำนองเข้าไปซิ วันนี้เราจะมาร้องเพลงกันนะคะ เด็กๆ ร้องตาม Kru Rath เนาะ โอเค Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb. Its fleece was white as snow. Everywhere that Mary went, Mary went, Mary went. Everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. โอเค บอกว่า Mary had a little lamb. Mary มีลูกแกะหนึ่งตัว Little lamb little แปลว่าอะไรลูก แปลว่า small small ก็คือเล็กๆ นั่นเองนะคะ บอกว่า Mary เนี่ยมีลูกแกะเล็กๆหนึ่งตัว แล้วก็พูดซ้ำบอกก็ซ้ำบอกว่าเอ๊ะ Mary ก็มีลูกแกะเล็กๆหนึ่งตัวนะ แต่ว่า its fleece ก็คือขนของมันลูกนะคะ ขนของมันเนี่ย was white สีอะไรลูก was white as snow ขาวอย่างกับหิมะเลยใช่ไหมดูในภาพเลยนะคะลูก Everywhere ทุกที่เลยที่ Mary ไป Everywhere that Mary went ที่ Mary ไปเป็นยังไงเขาบอกว่า Mary went Mary went ไม่ว่า Mary จะไปที่ไหนเป็นไงคะ The lamb was sure to go. เจ้า the lamb ตัวนี้เป็นไงคะลูก ตาม Mary ไปหมดเลย ไปทุกที่ที่ Mary ไปเลย ดูซิ ไม่ว่าจะ Mary จะไปอยู่ที่ไหนบ้างคะลูก แม้ Mary จะกิน จะไปเที่ยวจะเล่นหรือว่าจะนอนไอ้เจ้า Little Lamb ตัวนี้ก็จะตาม Mary ไปทุกที่เลยนะคะ เพลงนี้ Mary Had a Little Lamb จะยาวกว่านี้นะ ถ้าเด็กๆอยากฟังเพลงนี้ไปเปิดหาใน YouTube ซิไปค้นหาคำว่า Mary Had a Little Lamb นะคะ จะมีเพลงนี้นะคะ เป็นเพลงน่ารักน่ารักเกี่ยวกับ Mary กับไอ้เจ้าแกะตัวน้อยสีขาวตัวนี้นะคะ โอเค วันนี้นะคะ Kru Rath ก็สอนเด็กๆ2หน้านะคะลูก ก็คือหน้า 59 ให้เด็กๆไปฝึกอ่านนะคะ และหน้า 60 ให้เด็กๆไปฝึกร้องเพลงนะคะ เพลงนี้ Mary Had a Little Lamb. That's all for today. วันนี้เจอกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้านะคะ โอเค goodbye, see you later. Don't forget to read the vocabulary in this book. Okay, bye bye.